สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนำชัยเพื่อเกษตรนะครับ วันนี้ครับ มาอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับ นี่คือเครื่องพ่นยุงครับแบบนี้ โอ้โหดูควันเขาฮะ สุดยอดครับ พอดีมาในสวนครับแล้วก็เจอปัญหาว่ายุงมันเยอะ นะครับอันนี้ก็เป็นสวนทุเรียน ปลูกไว้หลังบ้าน นี่ฮะ ยุงเยอะมากครับ ก็เลยจัดการเลยครับเนี่ย เครื่องพ่นหมอกเรา แรงมากแรงมากแทบจะไม่เห็นนะตอนนี้ควันเต็มเลย เดี๋ยวขยับกล้องมา <laughs> แบบนี้นะครับ เผื่อใครสนใจนะครับเผื่อใครสนใจก็ สามารถติดต่อนะครับตามเบอร์โทรด้านล่างคลิปวิดีโอได้นะครับเผื่อใครสนใจที่จะซื้อนะครับชุดนี้ ไม่เกินแปดร้อยบาทครับ นะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ แบบนี้เลยนะครับ นะสะใจไหม นะครับใครที่บอกว่ามีปัญหา นะครับหลังบ้านมียุงนะครับหรือจะพ่นในคอกวัวคอกไก่อะไรก็ว่าไป นะครับ พ่นได้เลยครับนี่ แบบนี้ครับ ชุดนี้นะครับแบบนี้เลย เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับสามารถสั่งซื้อกับผมได้นะครับตามเบอร์โทรด้านล่าง อันนี้รีวิวกันเล่นแบบนี้เลยครับ อันนี้เป็นสวนหลังบ้านนะครับโอ้โหควัน มาก็แบบนี้ลำบากลำบากเลย <laughs> นี่ครับก็ปลูกทุเรียน ปลูกทุเรียนไว้แบบนี้ แต่ยุงมันเยอะครับ ไม่รู้ทำไง หาเครื่องมือมาช่วยครับแบบนี้ เห็นไหมฮะ สุดยอดครับบอกได้เลยว่าสุดยอด พ่นนะครับ ไม่เห็นแล้วตอนนี้ควันเต็มเลย มารีวิวกันนะครับ สามารถปรับได้อันนี้คือปรับแก๊สตรงนี้นะครับเวลาเราจะกดเปิดแก๊สก็ กดตรงนี้ นะครับเวลาจะฉีดพ่นกดปุ่มตรงนี้ครับให้น้ำยามันออกพุ่งแบบนี้ เห็นครับ แรงมาก แบบนี้เลย ถ้าใครสนใจนะครับมีกระป๋องแก๊สนะครับมีที่จุดแก๊ส ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่ทำความร้อนนะครับผ่านกับน้ำยานะครับ แบบนี้เลย นี่ โอเคครับถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อนะครับได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรตรงนี้นะครับโทรมาหาช่องนำชัยเพื่อเกษตรได้เลย เดี๋ยวผมจัดส่งถึงบ้านครับ โอเคครับ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ เครื่องพ่นยุงนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ